บทสวดพระบทสวดพัะเทกะรรตะคถาอติตังนานวาคะเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่มงหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตามปหิน,นตังอปัตตันจะอนาคตาังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงป,ปัจจุบันันจะโยธรรมบางตถาตถา,ตาวิปัสสติอาสังหีรงังอสังกุป,ปังตั้งวิธามะนุพร,รูหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่ขวนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนัน,นเนืองเนืองให้ผุดโปร่งเถิดอชิวะกิจ,จมาตบปางโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสดในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุง่งหิ โนสังคารันเตนะมหาเสนนะมจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมจุราชผู้มีเศษนายใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตั้งเวพระเทกะรัตโตติสันตโออาจิคเตโมนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียนไม่เกยดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว,ว่าผู้มีราติหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแ้แหละ 18บทสวดพินหะปัจจักเวคณะปาชะ ชราธรรมหิชรางอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมหิพยาธิ์มอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมหิตมรณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมนาเปหินนาพวงวินาพวเราจะเราเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทางปวงกรรมมัศกรรมหิกรรมมัทายา กรามะโยนิกามะพันธูกรามะปฏิสนนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างตรมมังกริษามีกลยานังวาปาปกังวาตัสทายาทาปุวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนานาสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหางปัจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด กาบทสวดเทวตาวิโยชนคถา,าทุกขปัตตาชนิทุกขาพยาปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิโสกหุ่นตุสเพปิปนิโนเอตาวัตตาจะอําเหหิสัมปตังบุญ,ญาสัมปทางสัเพเทวนุมุันตุสภะสามปฏิสิทธิาท่านังกระชันตุสัทยาสี่แรงละขันตุชพทาเพราะว่านาพิรตตาหตนตุขฉันนุเทวตาคตาสัเพพุทธา,ทธาลาปัปตาปจเจก,กานานเจียงพลังอลหันตานันจเตชนารักขันธามิสพะโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคถาหันธรมยางปฏิทานาคถาโยนามเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปกครเรโพธิครเรตหิงตหิง ตาธรรมธาเนนาพวันตุปูชิตาโสทิงกรนเตทะวิหาระมันทะเลเทราจมัชชานาวกาจะพิกโวสารานิกา,นาธนปฏิอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสร,สา,ราสัปปานภูตาสุขิตาพวันตุเตชาลาภูชาเยกิจะกันทาสัมภวาสังเสทชาตาอัตวปปติกานินญาณิกังธรรมวรรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธรมธรมูธรรมธราจปุคลาสังโค โ,โหตุสมาโควะอัธายาจะจะาหิตายาจะจะาอัมเหระคตุสะธรรมูสัพเพปิธรรมะจริโนบุตติงสัมปป,ปุเนยามะธรรมีอริยปะเวทิเตยิสิ 21. บเอ็ดบวสวดส,วสพัพพะปฏิทานาคตถาพันธรรมายางปฏิทานาคตถาโยพานามเสปุญญสิธานาธาิกะตัสปุญญสิธานาธาิกตัสะ ยานันยานิกตานิเมเตสัญจาพาคินโนหนตุสัตตานันตาปะมาณกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยพิฐาเมจาปิติทาวาอันเยมัชาตะเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตพุมมาจาตุโยนิกาปัจเจกะจากตุโวการาสังสารตาภวะภเวยาตั้งเยปติทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมะญาทินะาบนาุญญา,างังอนนโมทนะเหตุนาสัเพสัตตาสทาขนตุอเวราสุขาชีวิโนเขมปะทันจปะปปน ปุตเตสาสาสิชัตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบนัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นตน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าได้ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความบังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทิน ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระประดิษฐและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทางหลายปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและปรดอ์อำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระ ยาสังวรวัดบวรนิเวศสานตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่3มสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศละคามงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ถูประการเทิน